ลิ้นฟ้านะคะ มาแล้วค่ะ เมนูเช้านี้นะคะ ไปเข้าสวนมาแล้วเนาะเมื่อกี้นะคะ ก็มาดูตู้เย็นนะคะ มันมีลิ้นฟ้าอยู่นะคะ ลิ้นฟ้าที่บ้านที่สวนเราเยอะมาก พี่สาวก็เลยก็เลยเผานะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไว้นะคะ เผาแล้วก็หั่นไว้แบบนี้ก็ใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้แบบนี้นะคะ สองสามวันผ่านมาแล้วล่ะนะคะ ก็เลยจะเอามายำนะคะ แต่ว่าต้องหั่นใหม่เนาะซอยๆนะ อันนี้เขาเขาแค่หั่นเนาะนั่นแหละนะคะ ก็เลยจะเอามายำลิ้นฟ้านะคะ ก็เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็หมูสับนะคะ หมูสับ ลิ้นฟ้าหมูสับนะคะ แล้วก็ ถั่วลิสงนี่เพิ่งคั่วเมื่อกี้นะคะ อันนี้เพิ่งคั่วเมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่เลยเดี๋ยวจะโขกนะคะ พี่เขาบอกว่าใส่ถั่วลิสงนะคะ อันนี้เราจะทำสูตรแบบเอ่อภาคใต้เนาะเขาไปทำบุญบ่อยเขากินเขาบอกอร่อย <laughs> เขาก็เลยจะทำบ้างเนาะมันจะไม่มันจะไม่เหมือนสูตรอีสานเนาะอีสานเขาจะใส่ข้าวคั่ว แต่อันนี้ใส่เอ่อถั่วลิสงป่นนะคะ แล้วก็ผักมีอะไรบ้างนะคะ ก็ผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ตะไคร้มะนาว หอมกระเทียมนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำปลาน้ำตาลนิดนึง แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำยำ น้ำตาลเคี่ยวเนาะใส่เข้าไปนะคะทำขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะ หั่นลิ้นฟ้าให้ฝอยๆนะคะ แล้วก็โขกนี่แล้วก็ลวนนี่นะ แล้วก็ที่เหลือก็โรยๆนะคะโอเคค่ะเอ่อเอ่ออันนี้ที่ที่ภาคอีสานนะคะเขาเรียกว่าลิ้นฟ้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางเขาเรียกเพกานะคะ ถั่วลิสงเราก็ต้องโขกก่อนนะคะ ที่คั่วเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ หอมมากเลย หอมมาก หั่นให้เล็กๆนะคะ อันนี้คือที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลวกนะคะ เพราะว่า ที่เราทำที่เราเผาแล้วหั่นไว้เนี่ยมันอยู่ในตู้เย็นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลวกเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ตักออกนะคะ
ก็รวนหมูนะคะรวนหมู
เครื่องยำเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมยำค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่เพกาลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่อะไรลงไป เดี๋ยวให้พี่สาวใส่นะคะ แล้วก็ใส่หมูที่เรา ลวน แล้วก็นี่นะคะ ก็เครื่องปรุงนะคะ ก็ใส่ตะไคร้ลงไปเนาะ อ่าทยอยเอาลงไปเลยนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยเครื่องยำนะคะ ค่อนข้างเยอะเนาะ คลุกเคล้าก่อนเนาะ แล้วค่อยปรุงเนาะ โอเคนะคะ เราก็ปรุงนะ ใส่พริกป่นลงไป แล้วก็ผงนัวนะคะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำตาลเคี่ยวของเราที่ทำไว้ไว้นะคะ อืม น้ำปลาใส่ไหม ใส่สักหน่อยนึงก่อนพอละ พอแล้วก็นี่เลยนะคะ ถั่วลิสงนะคะ คลุกเคล้าก่อนนะคะ หอมมากเลย หอมถั่วลิสงนะคะ หอมถั่วลิสงมากๆ บีบมะนาวลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย คนหนึ่งคลุก คนหนึ่งบีบ พี่สาวชิมแล้วนะคะ บอกอร่อยมาก เดี๋ยวนะ โอเค เอาโรย ผักส่วนที่เหลือลงไปนะคะ กาเพกาเผ็ดอยู่แล้ว พี่สาวบอก พริกไม่ต้องเยอะนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ยำลิ้นฟ้านะคะ หรือเพกานั่นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทุกคนสีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ก็ ก็ยังไม่เสิร์ฟไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไปบีบมะนาวเพิ่มนะคะ ต่างคนต่างต่างเสิร์ฟเองเนาะชามใครชามเรานะคะ บางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยว นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชามเล็กๆพอแล้ว